สั้นไหนไอ้สั้นไหน
โอ้
สั้นไหนรีบรีบ
20
20
เออ
อยู่สูงแท้ ที่สุด20ค่าแข่ง
เห็นหัวเล่น
โอ้
20
ค่าแข่งเนาะ มีความสุขแฮงเดินมา พอหน้าพอตาถามอยู่นี่ว่าเพิ่นว่าพระเจ้าจังได้เพิ่นว่า ไอ้ดอนก็ติดอะไร
โควิดนี่กินน้ำกัน
บ่ ว่าบักหมูว่าผมว่าแพ้มันบ่แม่นเด้อผมว่า
ไป ออกไปเลี้ยวซ้าย
ไม่ใช่ บ่ได้ใส่อยู่บ่
ซ้ายซ้ายอีกทีนึงซ้ายอีกทีนึง
ใช่เห็นเลยบ่โอเค
ห้องขวามือ
เนี่ยบ่เคย
ขวามือ เออ ดอมอยู่ ดอม ก็ประตูเปิดเลย ดอม
ใช้ร้านสาวร้านมุกไม่ใช่เนาะร้านมุกที่เราร้านมุก สวัสดีครับนี่บ่ร้านมุกบ่นี่ มันบ่แม่
ปาวานปาวาน
นมันไม่ใช่
พี่ดอมไม่ได้ลูก
นี่บ่
เอาอ่ะ เอาไปวางได้ลูก
ผมคือถอดตัวคุณมาถอดรองเท้า
นั่นแหละ
ต้องสัตว์ไปนอนไว้ไหน
เออ ก็นี่แหละ
รองเท้าไปใช้
เออ ก็ดีอันนี้เนี่ย เออตัวใหญ่จะลูกวาง
ก็ใช่ไงพ่อเสียตัวใหญ่
ก็นั่นแหละ
ร้านข่อยคือเป็นจังซี่ผู้ใดเพชรร้านข่อยจังซี่ ร้านข่อยบักขางบักขาวบักงามหนึ่ง
ให้โทรหาแม่ก่อน
ก่อน
ไอ้ก็มีจิตนาบ่
ต้องโทรหา
โถ
เป็นหยัง
ถ่ายพ่อ
แป๊บนึง โทรหาแม่
ถือกล้องเนี่ย
เอาละ เอาสิ อย่าไปตัว
เราไปกดยังได้
เออควรใช้โทรศัพท์อยู่ว่า
รักษาทางปากกากินยาไข้หวัดเป็น
ใช้โทรศัพท์อยู่
มีจังได
เออ
ไม่ใช่ว่าสมอง แต่ก็ตัวเลย
อ่าเดี๋ยวบอกให้ ตรงที่แม่ที่รอที่พ่อจอดทุกครั้งใช่ไหม อืม
บอก
พ่อบอกว่าแม่บอกว่าพ่อ
เพราะ
รอพ่อตรงที่เดิมนะ
ที่เดิมตรงไหนวะ
นะก็ตรงจุดที่ซื้อผักตลาดกลางใช่ไหมแม่
ปากซอย7หรือตรงไหน อ้าว
โอ้ยมันติดเมื่อละไปคุณโมเนี่ยออกห่างออกแอวอยู่ตั้งกับสิบรอดหรือกันละ ตอนนี้300กว่าแล้วตำบลประการ หลายกว่าหมู่กว่าพวกเขา
พ่อมีเอาอะไรเพิ่มเนี่ย
เออเป็นหยังบ่เป็นหยังก็ติดคนบ่ติด
ไม่เอา
คือบ่ธรรมดาคนติดธรรมดา